กับร้านต้นกล้าอาชีพนะครับนี่ ซื้อขายพันธุ์ผักนะครับ มีทุกอย่างเลยครับ ผู้ใดสนใจก็ ยิงกลางเข้ามาได้ตามเบอร์นี้เลยครับ มีพืชผัก สวนครัวทุกชนิดครับ มาเบิ่งข้างใน เบิ่งเพิ่นปลูกผักไว้ครับ ต้นกล้าผักครับนี่ ผู้ใดอยากได้ครับ ชมแปลงผักครับมื้อนี้แปลงเพาะ ชำกล้าผัก พืชผักสวนครัวครับ มีบักพริก บักพริกบักเขือผักสลัด มีครบหมดเนาะเออเบิ่งเพิ่นเฮ็ดดีคักเนาะ นี่ใส่ปุ๋ยบักพร้าวครับปลูกใส่กระถางครับนี่ ใส่ไอ้ขุยบักพร้าว นี่ ผักสลัดครับปลูกใส่กระถาง เบิ่งเป็นไอเดียครับนี่ เอาไอ้ดินปลูกแล้วก็เอาไอ้ ขุยบักพร้าวครับปกหน้าดินบ่ให้มันแห้ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งเรือนเพาะชำเพิ่นครับ เบิ่งแปลงผักสุดลูกหูลูกตาครับ
เอาชีโดไปโหลดมันแข็งแรง
เบิ่งแปลงเพาะชำครับนี่ สวยงามสวยงามเลย อำเภอลำปลายมาศนะครับอยู่อำเภอลำปลายมาศผู้ใดสนใจครับ สามารถ เข้ามาเลือกมาชมได้เด้อครับ นี่ คือเฮ็ดดีแท้ <laughs> มาชมเบิ่งอันนี้
น้ำมึงเลย
ส่งทั่วประเทศบ่ครับนี่ ฮือมารับเอาเอง
ส่งมีมีรถส่งคือกัน
อืม ขอขอเบอร์โทรแหน่
ผมก็อยู่หน้าร้าน
อยู่หน้าร้านเลย
ครับ
ครับ เบิ่งเพิ่นหด ต้นผักครับ ผู้ใดสนใจครับ เพิ่นส่งทั่วประเทศเด้อครับ เดี๋ยวพามาชมเพิ่นแปะเพิ่นนั่น เพิ่นเอาต้นกล้าใส่ถาดครับ
อืม
โอ้ ขอชมแหน่นี่ เอาต้นกล้าใส่ถาดนี่คือเฮ็ดดีแท้
คนเยอะมาก
<laughs> เอ๊ะใจเย็นคักเดะเนาะ
ใจบ่เย็นเฮ็ดบ่ได้
เออ
อืม
วิธีเบิ่ง นี่ โอ้ เอาอั่น ขุยบักพร้าวใส่ก่อน ดินปลูกที่เขาเอิ้น อืม เพิ่นเพาะใส่ถาดใหญ่ก่อน เดี๋ยวมาแยกออก ป๊าด อีหล่าคือเฮ็ดดีแท้ เฮ็ดเป็นเว้ย
แต้มก็เป็นเพาะก็เป็น
อืม แต้มเป็นว่ะ
แต้มก็ติด
นี่ครับวิธีเพิ่นเอาต้นกล้าใส่ไอ้ ใส่ถาด อันนี้เพิ่นเพาะที่แรกนี่มันเพิ่นเพาะหลายเม็ดแม่นบ่
แม่นจ้ะ
โอ้ เอาใส่ ใส่เต็มเลย
พอสามเม็ดแล้วก็เอามาแยก
อ๋อ สามเม็ดแล้วเอามาแยกออก อืม มันแม่นอิหยังนั่น
มะเขือจ้ะ
บักเขือ เป็นเหล็กตินั่น เหล็ก
อ๋ออันนี้เล็กเชื่อม
โอ้ ลวดเชื่อม เอาเหน็บเอา อืม ใจเย็นเนาะ <laughs> สั่วสิได้แต่แต่ละถาดเนาะ ถาดหนึ่งน่ะมันมีจักต้น
ร้อยห้าต้น
ร้อยห้าต้น เอาอันอันดึงออกนั่นคือ คือมันเป็นหยัง
มันน้อยแยกใส่
อ๋อ มันน้อย มันบ่ได้ใช้ บ่ได้ใช้มัน
แยกเวลาเวลามันขึ้นมันเสมอกัน
แยกใส่ อ๋อ แยกใส่อีกต่างหาก
จ้ะบ่ได้เอาทิ้งเอาวางใส่ถาดใหม่
อืม
ถ้ามันแต้มใส่กันแล้วมันบ่เสมอ
โอ้สิ สิคัดให้มันคือต้นส่ำกันว่าซั่นเถาะ
แม่นเวลามันขึ้นมามันงาม
อืม นี่วิธีการครับ เพาะใส่ถาด พอมันใหญ่ขึ้นมาแล้วก็มาคัดขนาด กว่าสิออกมาแปะเนี่ยได้นี่มันเพิ่นเพาะจัก จักมื้อครับ
เป็นอาทิตย์เลย
โอ้ อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้มันใหญ่โพดนี่
โอ้ มันใหญ่โพด
เฮ็ดบ่ทันเลยใหญ่ที่จริงก็เฮ็ดแต่น้อยๆ
<laughs> เออ อันนี้มันใหญ่โพดเฮ็ดบ่ทัน
ถ้าแต่เฮ็ดผักผักมันหลาย
อืม ช่วงนี้ขายดีคักติ
แม่นจะขายขายผักดี
อ๋อ หน้าแล้งคนปลูกเนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งอันนี้ตัวทางพี้ต้นบักพริก แปะต้นบักพริก อืม คัดขนาด นึกว่าว่าแต่เป็นต้นเอาใส่เลย โอ้ เพิ่นคัดขนาด บรอกโคลี อืม ครับ เพิ่นรดน้ำ เบิ่งรดน้ำ นี่ครับเพิ่นสเปรย์น้ำ ต้องรดตลอดเลยครับนี่ โอ้ หลายคักหลายคักครับ เบิ่งแปลงเพาะชำแหม อันนี้ดอกดาวเรือง ต้นมะเขือ โอ้ย ผู้ใดหาพันธุ์กล้าไม้ไปปลูก ไอ้กล้าต้นผักต้นหยังไปปลูกเด้อครับ อยู่ลำปลายมาศเด้อครับ ร้านต้นกล้าอาชีพเด้อครับ เดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้ให้ผู้ใดสนใจ ถ้าสั่งหลายส่งได้ทั่วประเทศ มีรถแล่นส่งครับ เบิ่ง โอ้ย ต้นบักพริกแหม คักอีหลีว่ะ เบิ่งครับแปลงผัก หลายคัก พู้นผักสีเขียวสีแหล่มีหมด เบิ่งครับ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็น เป็นฟาร์มใหญ่เลยเดะครับ เนื้อที่เป็นสิบไร่เลยเดะครับอยู่นี่ พู้นยาวโรงเรือนจักว่าจักโรงเรือนครับ หลายคัก